This is the Standard Podcast, the eye opening experience for your ears.
สวัสดีครับ ผมบิ๊กบุญ และคุณกำลังฟังคำนี้ดีพอดแคสต์สะสมศัพท์กันวันละนิดภาษาอังกฤษแข็งแรง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนคำศัพท์กับคำนี้ดี Vocab Class นะครับ จะฟังอย่างเดียวทาง Podcast ก็ได้ หรือว่าถ้าเกิดอยากจะได้อารมณ์ห้องเรียนให้ไปชมทาง YouTube กันนะครับ จะมีสไลด์ประกอบกันให้ดูด้วย แล้วก็จะเรียนศัพท์กันง่ายขึ้นด้วยนะครับ วันนี้เสนอตอน 12 ศัพท์สับสนในตัวเองนะครับ <laughs> ก็คือคำศัพท์ที่มันมีความขัดแย้งกันในตัว อย่างที่เรียกว่า Oxymoron นะครับ ถ้าติดตามฟังคำนี้ดีมาโดยตลอดนะฮะ จะเคยเห็นว่าเราเคยพูดถึงเรื่องนี้ไปแล้วนะครับ นานมากมาแล้วตั้งแต่ EP 169 ชื่อตอนคือศัพท์น่าสนใจที่เกิดจากการรวมร่างของสองคำที่ต่างกันสุดโต่งนะครับ ลองย้อนกลับไปฟังได้ วันนี้มี Oxymoron มาฝากอีก 12 คำนะครับ ซึ่งจะไม่ซ้ำกับตอน 169 ที่ได้นำเสนอไปแล้ว 10 กว่าคำเกือบ 20 คำนะครับ มาดูกันครับว่า Oxymoron หรือว่าปฏิพจน์ที่น่าสนใจมีอะไรบ้างนะครับ Oxymoron ครับ ภาษาไทยบัญญัติศัพท์ตัวนี้ไว้ว่าปฏิพจน์นะครับ ซึ่งก็คือคำพูดหรือวลีครับที่นำคำสองคำที่มีความหมายตรงข้ามกันมารวมกันนะครับ แล้วก็เกิดเป็นคำความหมายใหม่ขึ้นมาเก๋ๆนะครับ มาดูคำแรกเลย น่าจะคุ้นเคยกันนะครับ อย่างน้อยถ้าเกิดไม่คุ้นเคยกับตัวคำนะ ความรู้สึกนี้ผมเชื่อว่าทุกคนต้องมีแน่ๆกับอะไรสักอย่างอย่างน้อยหนึ่งอย่างในชีวิต หรือว่ากับคนอย่างน้อยหนึ่งคนในชีวิต นั่นก็คือ love hate relationship. A love hate relationship is the strong feelings about someone or something that are a mixture of love and hate. ทั้งรักทั้งเกลียดนั่นเอง mixture ก็คือเป็นส่วนผสมนะครับ เป็นความรู้สึกรุนแรงของเราที่มีต่อใครหรือว่าต่ออะไร We've had this love-hate relationship for years. ถ้าเกิดคุณมีเพื่อนสักคนหนึ่ง หรือสมาชิกในครอบครัวก็ได้นะ จะเป็นพ่อแม่พี่น้องญาตินะครับ ที่บางทีเนี่ยคนเรามันอยู่ใกล้กันมาก ไอ้รักกับมันก็รักใช่ไหมครับ แต่ว่ามันก็จะมีเรื่องที่ทำให้ต้องเกลียดมันเป็นพักๆอยู่ตลอด แล้วก็มันก็วิ่งกลับไปกลับมาทั้งเดี๋ยวรักเดี๋ยวเกลียด วุ่นวายในใจวุ่นวายในอารมณ์กันแบบนี้ นั่นแหละคือ love hate relationship. She has a love hate relationship with her mom. ลูกสาวกับแม่ ลูกชายกับพ่อ อะไรอย่างเงี้ย เพื่อนที่อยู่กันมาตั้งแต่เด็กๆ แล้วก็แข่งกันมาโดยตลอดในเรื่องเรียนก็ตาม เรื่องความรักก็ตาม สนิทกันซี้กันมาก แต่มันก็จะมีเรื่องให้ต้องปะทะกัน นั่นแหละ มันจะเกิด love hate relationship คำว่า love กับ hate มันตรงกันข้ามกันใช่ไหมพอมาอยู่ด้วยกันปุ๊บ กลายเป็นความรู้สึกใหม่ ที่ปนกันอยู่สองอย่างนะครับ นั่นคือ love hate relationship.
คำที่สอง agree to disagree สองคำนี้ตรงกันข้ามกันแน่นอน agree คือเห็นด้วย disagree คือไม่เห็นด้วย แต่ agree to disagree คืออะไรครับ ก็คือเราตกลงคือ agree ที่จะเห็นต่างคือ disagree นั่นแปลว่าอะไรครับ กูขี้เกียจทะเลาะเรื่องนี้ด้วยแล้ว ทะเลาะกันเท่าไหร่ก็ไม่จบ เพราะต่างคนต่างมีความเห็นของตัวเอง ป่วยการจะมาทุ่มเถียงกันครับว่าตกลงใครถูก เพราะมันก็ต่างคนต่างถูกแล้ววะ แล้วมันก็ไม่มีทางที่เราจะสามารถโน้มน้าวให้อีกฝ่ายหนึ่งเห็นด้วยกับเรา เพราะฉะนั้นเราตกลงกันเลยดีกว่าว่าอ่ะต่างคนต่างคิด เลิกเถียงกันเรื่องนี้ได้แล้ว เหนื่อยนะครับ If two people agree to disagree, they accept that they have different opinions about something and stop arguing about it. เพราะฉะนั้นหลาย ๆ ครั้งครับ ความแตกต่างเนี่ยมันจะถูกแก้ไขได้ด้วยวิธีนี้คือ ต้องมาเห็นพ้องต้องกันว่า เออ ต่างคนต่างมีสิทธิ์ที่จะคิดแตกต่างนะ So we might as well agree to disagree and try to get along. We have much work to do. บางครั้งต้องพูดอย่างนี้ คือ เฮ้ย มันมีภารกิจมีงานที่เราต้องทำอีกเยอะมาก อะไรที่ไม่ต้องเสียเวลา มาเถียงกัน อย่าไปเถียง agree to disagree ในบางเรื่อง เพื่อจะไปจัดการภารกิจที่มีร่วมกันนะครับ Agree to disagree. Living dead คำนี้ก็ oxymoron ชัดเจนนะครับ living คือมีชีวิต dead คือตายนะครับ living dead คืออะไร อันนี้เป็นคำนามนะครับ หมายถึงซอมบี้นั่นเองครับ เวลาแปลภาษาอังกฤษแปลจากข้างหลังถูกไหม เพราะฉะนั้นต้องแปล dead ก่อน dead คือคนตายไปแล้ว ศพนะครับ แต่เป็นศพที่ living ก็คือเป็นศพที่ยังเดินไปไหนมาไหนได้ ยังลุกขึ้นมาใช้ชีวิตได้ ก็คือเป็นศพคืนชีพครับ ความหมายโดยในก็คือเป็นคนน่าเบื่อ โคตรจะไร้ชีวิตชีวา มันผีดิบตายซากมาก A living dead is basically a zombie ก็คือผีดิบนั่นเองนะครับ อย่างที่บอก It also refers to people who are very dull and boring. Dull ก็คือทื่อ boring ก็คือน่าเบื่อนะครับ เพราะฉะนั้นเจอใครประเภทนี้เราอาจจะบอกเลยว่า The guy's a living dead. Who brought him back to life? นี่ใครไปขุดมันขึ้นมาจากหลุมไหนวะเนี่ยทำไมมันนี่คนหรือศพวะเนี่ยซอมบี้เหลือเกิน The guy's a living dead. คำที่สี่ครับ definite maybe อันนี้ใช้เป็นคำนามนะครับ คือ a definite maybe อย่างนี้ได้เลย ก็แปลว่าอะไรที่ยังไม่แน่นอนแน่ๆนะครับ Oxymoron ยังไงสองคำนี้มันแตกต่างกันตรงที่ว่าคำว่า maybe คือบางทีแสดงความยังไม่แน่ใจใช่ไหมครับ แต่ definite มันคือแน่นอน เพราะฉะนั้นยังไม่แน่ใจแบบแน่นอนมันคืออะไร This is something that you think you might do but are not certain about. ก็คือมันเป็นอะไรบางอย่างที่คิดว่า อยากแหละจะทำแหละ แต่ก็ยังไม่แน่ใจ หรือยังไม่รู้จะทำไหม หรือไม่รู้จะทำเมื่อไหร่ Dude, don't make me beg. I know you wanna go to the party. Stop being such a definite maybe. อย่าให้กูต้องขอร้องได้ไหมเนี่ยเห็นอยู่ก็รู้เนี่ยว่าอยากไปตัวซี้ตัวสั่นเนี่ยทำเป็นเล่นตัวอยู่ได้ เพราะบางทีบางคนมันปากแข็งไงอยากก็บอกไม่อยาก ฟอร์มเยอะท่าเยอะลำไยนะครับ Stop being such a definite maybe ก็คืออย่ามาทำไปว่า ดูก่อนยังไม่แน่ใจ ก็อยากนะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับลำไยแหละ definite maybe ก็เป็น oxymoron ที่น่าสนใจ แล้วก็น่าจะตรงกับพฤติกรรมของเพื่อนเราหลาย ๆ คนรวมถึงตัวเราเองในบางโอกาสด้วยนะครับคำต่อไป almost done คำนี้ก็น่าจะใช้บ่อยเลยครับ ความหมายตามนี้เลย done มันคือเสร็จแล้ว แต่ almost มันแปลว่ายังไม่เสร็จไง แต่สองคำที่พอมาอยู่ด้วยกันเสร็จปั๊บก็คือ ใกล้เสร็จ เกือบเสร็จ ใกล้จะใช้การได้แล้ว ถ้าเป็นอาหารคือใกล้จะกินได้แล้ว ถ้าเป็นสินค้าอะไรบางอย่างก็คือใกล้จะเอาไปขายได้แล้ว อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ Can you wait? I'm almost done here. I want to go too, please. เฮ้ยรอแป๊บหนึ่งได้เปล่านี่จะเสร็จแล้วเนี่ยอยากไปด้วยอ่ะนะนะนะ I'm almost done ใกล้เสร็จละจะเสร็จละไม่ว่าจะเป็นอาบน้ำแต่งตัวเสร็จทำการบ้านเสร็จ หรือทำงานบ้านให้แม่เสร็จอะไรก็ตามที almost done เกือบเสร็จแล้วนะครับ Hang on a sec, the food's almost done. Here, have some chips. อันนี้น่าจะเป็นเพื่อนที่กำลังเกาะโต๊ะรอเราทำอาหารให้กินอยู่นะครับ แล้วบอกว่าคงจะหิวมากน้ำลายนี่คือไหลเต็มโต๊ะหมดแล้วนะครับ แล้วก็บอกว่ารอแป๊บนึงนะนี่อาหารจะเสร็จแล้วอ่ะกินเลรอไปก่อน รองท้องไปก่อน have some chips นะครับ The food's almost done. อาหารใกล้จะเสร็จแล้ว ใกล้จะสุกแล้วประมาณนั้นนะครับ อันต่อไป awfully good. Good นี่เราแปลออกอยู่แล้วคือดีใช่ไหมครับ awful awful คือแย่ ห่วยนะครับ แต่ถ้าเกิด awful กลายเป็น adverb คือเติม ly เติม ly ลงไปนะครับ awfully จะกลายเป็นความหมายว่า extremely คืออย่างแรงนะครับ เพราะฉะนั้น awfully good ก็คือโคตรดี Oxymoron นะครับสองคำต่างกันมาอยู่ด้วยกัน Have you seen the new episode? It's awfully good. Don't miss it. You have to watch it. ได้ดูตอนใหม่ยังโห โคตรดีอ่ะ โคตรมันอ่ะ ต้องดูนะเว้ยอย่าพลาดนะเว้ย Their new album is awfully good. It's really worth waiting for. คำว่า worth waiting for ก็คือคุ้มค่ากับการรอคอย อัลบั้มชุดใหม่เนี่ย โอ้โห เว้นวรรคไปประมาณ 5 ปี กลับมาทีคือปังมาก awfully good สมกับที่รอมานานจริงๆ awfully good.
Oxymoron คำต่อไปครับ familiar แปลว่าคุ้นเคย strange แปลว่า แปลกหรือว่า แปลกหน้านะครับ คนแปลกหน้า stranger ใช่ไหมฮะ เอ๊ะ สองคำนี้มาอยู่ด้วยกันแล้วยังไงอ่ะ มันคือคุ้นเคยอย่างน่าประหลาด strangely ในที่นี้ก็คือ surprisingly อย่างคิดไม่ถึง อย่างคาดไม่ถึง unexpectedly นะครับ คุ้นเคยอย่างคาดไม่ถึงอะเช่น สมมติ I'm certain that I've never been here before, but this place is strangely familiar. เฮ้ยฉันแน่ใจว่าฉันไม่เคยมาที่นี่แน่ๆ แต่ทำไมที่นี่มันดูคุ้นๆวะ มันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย มันคุ้นเคยอย่างน่าประหลาดเหลือเกิน Strangely familiar. She looks strangely familiar. Have we met her before? ทำไมคนนั้นมันคุ้นหน้าจังเลยวะ เฮ้ย เราไม่เคยเจอสาวคนนั้นมาก่อนจริงเหรอวะเนี่ย ทำไมคุ้นจังวะ เออมันคือไม่น่าจะรู้สึกคุ้นเนี่ยแต่ทำไมคุ้นนะครับ strangely familiar เอาไว้ใช้กันนะครับ อันต่อไป accidentally on purpose คำว่า accidentally ถ้าดูหน้าตาอย่างที่เห็นในสไลด์นะครับ accidentally นั่นคือตัวเขียนของมันคือมันมี ally แต่เวลาออกเสียงมันจะออกเสียงเหมือนไม่มีตัว a ไม่มี all นะครับ จะกลายเป็น accidentally ไปเลยนะฮะ accidentally on purpose ก็แปลว่า ตั้งใจให้เหมือนว่าบังเอิญครับ on purpose แปลว่าจงใจ ตั้งใจ เจตนาใช่ไหมครับ แต่ accidentally คือโดยบังเอิญ โดยอุบัติเหตุอย่างนี้ So if you do something accidentally on purpose, you do it intentionally, but pretend it happened by chance. Intentionally ก็คือโดยตั้งใจ คือเราตั้งใจทำแหละ แต่ว่า pretend ทำเป็นเหมือนกับว่าเสแสร้งว่า it happened by chance. By chance คือโดยบังเอิญนะครับ ก็คืออ่ะตัวอย่างดีกว่านะครับ I accidentally on purpose ran into him at the coffee place. I know he goes all the time. คืออยากเจอคนคนนี้แหละ แต่ก็ไม่อยากแบบนัดไปตรงๆ ไม่อยากแบบโทรไปบอกว่าจะไปหานะอะไรอย่างนี้ เพราะว่าอาจจะกลัวเขาแบบปฏิเสธไง เออ เพราะฉะนั้นเลยทำเป็นว่าไปเจอโดยบังเอิญ ทั้งๆที่รู้อยู่แล้วว่า มันต้องไปแน่ๆเลยร้านเนี้ยมันไปประจำอีร้านกาแฟร้านเนี้ยนะฮะ ก็เลย accidentally on purpose ran into him คำว่า run into someone ก็คือบังเอิญไปเจอนะครับ ตั้งใจให้เหมือนว่า อุ๊ย บังเอิญจังเลย นั่นคือ accidentally on purpose อีกสองคำที่ความหมายตรงกันข้ามกันแล้วมาอยู่รวมกันกลายเป็น oxymoron นะครับ ก็คือ same difference คำว่า difference ก็คือความแตกต่าง แต่ same แปลว่าเหมือนไง เพราะฉะนั้นคำนี้คือก็เหมือนกันแหละ หรือว่าก็อย่างเดียวกันปะวะเซนนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น basically it means there's no difference คือก็ไม่เห็นจะต่างกันเลย นั่นคือความหมายของ same difference นะครับ เช่น เราซื้อเสื้อตัวใหม่มานะครับ เท่สุดๆ ก็เลยลองใส่แล้วก็เอาไปอวดเพื่อน I really look good in my new green shirt, don't you think? อ๋อเสื้อตัวใหม่สีเขียวของเราเนี่ยกูใส่แล้วหล่อเหลือเกิน ว่าไหม แล้วอีเพื่อนก็อาจจะ actually that's turquoise ซึ่งพอเราได้ยินก็แบบกรอกตาครับ แล้วก็บอกว่า same difference คือแบบอะไรวะแทนที่จะชมว่าหล่อหรือเปล่ากลับไปแบบจุกจิกกับเรื่องการแบบใช้คำว่านั่นไม่ใช่สีเขียวซะหน่อย นี่มันสี turquoise ต่างหากอะไรอย่างเงี้ย same difference เหมือนกันปะวะ จะเขียวจะ turquoise ก็เขียวปะวะ ประมาณนั้นนะครับ หรือเพื่อนอาจจะบอกว่า I wasn't fired, I was being let go กูไม่ได้โดนไล่ออกนุ้ยเขาแค่แบบ ไม่ให้กูไปทำงานแล้วเฉยๆอะเราก็บอกว่า same difference man ก็เหมือนกันแหละแก ยังไงมันก็ตกงานปะนะครับ ซึ่งจริงๆสองอันเนี้ยมันคือ synonym กันเลยนะ ความหมายเดียวกันคือ be fired ก็คือโดนไล่ออก be let go ก็คือถูกปล่อยไป มันเป็น euphemism นะครับ ก็คือเป็นคำสุภาพของคำว่า fire ของคำว่าโดนไล่ออก เพราะว่า get fired มันดูรุนแรงอ่ะ มันดูแบบออกไปเดี๋ยวนี้ฉันไล่แกออก นั่นคือ sense ของ fire someone คือไล่คนออก แต่ว่า let go let someone go แม้จะความหมายเดียวกัน แต่มันดูแบบดูรุนแรงน้อยกว่า เพราะฉะนั้นในที่นี้ก็คือเพื่อนมันพยายามจะเลี่ยงว่าไม่ได้โดนไล่ออกนะเว้ย มันคือแบบไม่ได้โดน fire แต่ว่าโดน let go เฉยๆ แต่จริงๆ มันความหมายเดียวกันไง เราก็เลยบอกว่า same difference man มันก็เหมือนกันปะวะสองคำนี้ เออ นะครับ อ่ะ อีกสักอันหนึ่งนะครับ เหมือนกัน อีเพื่อนคนเดิม เป็นพวกไม่ค่อยยอมรับความจริงนะครับ แล้วน่าสงสารด้วย โดนไล่ออกจากงานแล้ว แฟนยังบอกเลิกอีกนะครับ We didn't break up, we just taking some time off. ฉันกับน้องจอยยังไม่ได้เลิกกันนะเว้ย เราแค่ตกลงกันว่า เราจะห่างกันสักพักเฉยๆอ่ะ เราก็อีกแล้วครับ เราก็ต้องเขย่าตัวมันขึ้นมาให้มันยอมรับความจริงสักที โดยการบอกว่า same difference, you're basically dumped. ไอห่างกันสักพักมันก็คือเลิกกันแล้วละวะ มึงโดนทิ้งแล้วรู้ตัวปะเนี่ย verb to dump นะครับ dump ก็แปลว่าทิ้งใช่ไหม dumpster ถังขยะ dump ก็คือทิ้ง being dumped get dumped เติม ed นะครับ ก็แปลว่าถูกทิ้งนั่นเอง โอ้ น่าสงสารจัง อันต่อมาอันนี้ดูเหงาเหงาว่องว่องนิดนึงนะครับ alone in the crowd. Crowd C R O W D crowd แปลว่าฝูงชน คนจำนวนมากนะครับ alone มันแปลว่าคนเดียว สองคำนี้พอมาอยู่ด้วยกัน sense ของมันคือ โดดเดี่ยวอยู่ท่ามกลางผู้คน อะไรอย่างนี้ หลายๆ คนคงเคยรู้สึกเนาะ สมมุติต้องไปอยู่ในที่ที่แบบ ฉันมาทำอะไรที่นี่ ไม่รู้จักใครเลยสักคนเดียว แล้วก็ไม่ได้เป็นคนที่มีskill ทางสังคม คือแบบเข้ากับใครก็ได้ แล้วก็ไปนั่งเด๋อๆ งงๆ นะครับ นั่นแหละคือ feel ของ alone in the crowd. It's weird that you're always with people, but you still feel like you have no one. It's like you're alone in the crowd. บางทีก็เป็นความรู้สึกที่แปลกนะครับ ที่แบบเราเจอคนทุกวันเลย เจอคนตลอดอยู่กับคนตลอด แต่ว่าเราก็ยังรู้สึกเหงาอะรู้สึกโดดเดี่ยว จริงๆสองคำนี้มันก็ไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวนะ เหงามันคือเราต้องการเพื่อนเนาะ แต่โดดเดี่ยวเนี่ย หรือว่า alone เนี่ยมันคือ เหมือนเราไม่ belong กับใครเลยอะเราไม่ได้สนิทเราไม่ได้เป็นพวกเดียวกับใคร ไม่มีใครที่เป็นคนอย่างเราอะนั่นคือความรู้สึกของการ alone หรือเคยไหมหลายๆคนที่อาจจะเคยตัดสินใจลาออกจากงานหรือว่าออกมาจากกรุ๊ปหรืออะไรก็ตาม เพียงเพราะรู้สึกว่าเราไม่ fit in คือเราเข้ากับใครไม่ได้ เราไม่ใช่คนของที่เนี่ย I never fitted in there. I was always alone in the crowd. That's why I left. นี่คือประโยคที่คุณอาจจะอธิบายได้เผื่อมีคนถามว่า เฮ้ยทำไมลาออกมาวะ เฮ้ยทำไมออกจากกลุ่มมา ก็เราไม่รู้สึก fit in เนี่ยรู้สึก alone in the crowd รู้สึกโดดเดี่ยวอยู่ท่ามกลางผู้คนนะครับคำที่ 11 ครับ cruel kindness Oxymoron ชัดๆเลยนะครับ kindness คือความมีจิตใจดี cruel คือใจร้ายนั่นเอง basically นะครับ เพราะฉะนั้นมันคือความปรารถนาดีที่วิธีการมันโหดร้ายไปหน่อยอะแต่มันคือหวังดีนะ แต่หวังดีแบบโหดๆอะรู้ว่ามันโหด รู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งอะไม่ชอบ งอแง โดนบังคับ แต่เราต้องโหด เพราะเราหวังดี นั่นคือ cruel kindness นะครับ So cruel kindness means you have to be cruel to be kind. You know that your actions can be painful and your words can be harsh, but you do it anyway because you're doing it for that person's own good. เราทำให้เขาได้ดีอ่ะเพราะฉะนั้นคนที่เป็นแบบพ่อแม่ คนที่เป็นแบบเพื่อนแฟน คือจริงๆ ใครก็ได้เนาะที่เราปรารถนาดีกับใครสักคน แล้วบอกดีๆมันไม่ทำไง ก็ต้องบังคับนะครับ พ่อแม่บังคับให้ลูกเรียนหนักเพราะหวังดี โค้ชบังคับให้นักกีฬาซ้อมแทบตายก็เพราะว่าอยากได้เหรียญทองไปด้วยกัน อยากให้ชนะ ใช่ไหมครับ I think tough love is the basic idea of cruel kindness. It means making someone do something really hard, which is for their own good. คำนี้อีกแล้ว for their own good ก็คือมันเป็นประโยชน์กับตัวเขาเองนะครับ Tough love คืออีกคำที่น่าสนใจคือเป็นรักแบบดุดุอะรักแบบพ่อแม่คนจีนอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ารักแบบครูดุดุมากๆ แต่จริงๆ รักลูกศิษย์โคตรๆแต่ต้องดุเพราะรู้ว่าถ้าไม่ดุมันไม่ทำมันไม่ได้ดีนะครับ นั่นคือ tough love คำนี้น่าสนใจนะคำนี้ดีนะครับ cruel kindness บางทีก็อาจจะต้องเป็นวิธีที่เราต้องเลือกนะครับ กับบางคนเนาะและสุดท้ายครับ kill with kindness. Kindness มาสองคำเลยนะครับคำนี้ก็น่าสนใจ kindness มันคือใจดีอะแต่ kill มันคือใจร้ายอยู่แล้วถูกป่ะมันคือใจดีเกินไปจนเสียคนหรือว่าจนเสียเรื่อง หรือว่าจนเกิดผลเสียอะไรสักอย่างขึ้นมานะครับ You can kill someone with kindness by being too kind to them. That could harm them because you are helping or giving them too much. อันนี้มันเป็นเส้นบางๆกับเรื่องเมื่อกี้เหมือนกันนะ คือถ้าเกิดเป็นอีกขั้วหนึ่งเลยนะครับ คือไม่รักแบบดุๆละแต่รักแบบ spoil เวอร์ช่วยทุกอย่างให้ทุกอย่าง อันนี้ก็จะออกแนวพ่อแม่รังแกฉันเนาะด้วยความรักความปรารถนาดีให้ทุกสิ่ง จนเขาดูแลตัวเองไม่เป็น ช่วยทุกอย่าง จนเขารู้สึกว่า ไม่ต้องทำอะไรก็ได้เดี๋ยวก็มีคนช่วย นั่นก็เป็นการฆ่าทางอ้อมเหมือนกันนะครับ หรือประมาณว่า she is killing me with kindness, she's just too attentive. อันนี้ประมาณว่ารักจนอึดอัด attentive ก็คือใส่ใจ ใส่ใจมากเกินไป ใส่ใจเหลือเกิน ทุกสิ่งทุกอย่างทุกเม็ด ทุกเวลาทุกวินาที ดูแลตลอดเวลาประคบประหงมตลอดเวลา มันอึดอัดได้เหมือนกัน นั่นคือความรู้สึกที่อาจจะอธิบายได้ด้วยสำนวนนี้คือ kill someone with kindness นะครับ และนั่นคือ 12 คำปฏิพจน์หรือว่า oxymoron ที่เอามาฝากกันในวันนี้คำนี้ดี vocab class ครับ มาสรุปกันอีกสักหนึ่งรอบทั้งหมดเร็วๆนะครับ Oxymoron หรือว่าปฏิพจน์คำพูดหรือวลีที่มาจากการนำคำความหมายตรงข้ามกันมารวมกันนะครับ love hate ก็คือทั้งรักทั้งเกลียดครับ love hate relationship เป็นต้นนะครับ Agree to disagree ตกลงที่จะเห็นต่าง agree to disagree. Living dead ซอมบี้คนน่าเบื่อ living dead. Definite maybe ว่าจะแต่ก็ยังไม่แน่ ความลำใหญ่เนาะ Definite maybe. Almost done เกือบเสร็จละ Almost done. Awfully good ดีโคตรดีเวอร์เวอร์ Awfully good. Strangely familiar คุ้นเคยอย่างน่าประหลาด Strangely familiar. Accidentally on purpose แกล้งบังเอิญ Accidentally on purpose. Same difference ก็เหมือนกันแหละ ก็เหมือนกันป่ะ Same difference. Alone in a crowd โดดเดี่ยวท่ามกลางผู้คน Alone in a crowd. Cruel kindness ความหวังดีที่วิธีการโหดเหลือเกิน Cruel kindness. Kill with kindness ดีเกินไปจนเกิดผลเสีย Kill with kindness. และถ้าติดตามฟังคำนี้ดีพอดแคสต์มาตั้งแต่episode แรก มาถึงวันนี้คุณจะได้สะสมศัพท์ไปแล้วทั้งหมดรวม 3,162 คำและสำนวนครับ และนั่นก็คือคำนี้ดีประจำวันนี้ และนี่ก็คือช่องทางปกติในการติดตามฟังรายการของเรานะครับ Apple Podcast Spotify Podbean SoundCloud YouTube j o o x แล้วก็จริงๆมี Google Podcast ด้วยนะครับถนัดทางไหนไปฟังที่นั่นครับ ฝากไลค์ ฝากคอมเมนต์ ฝากแชร์ ฝาก sub กันด้วยนะครับ คำนี้ดีวันละโหลครับ 12 คำศัพท์รับไปเลยรายวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ ดูวิดีโอประกอบได้ด้วยทาง YouTube นะ ใครยังไม่ได้กด sub The Standard Channel บน YouTube ฝากกดติดตามไว้เลยครับ จะได้ไม่พลาดทุกคลาสของเรา ส่วนอีกหนึ่งคอนเทนต์ที่อยากจะฝากไว้นะครับ ออกแบบสำหรับคนนอนไม่ค่อยหลับโดยเฉพาะ เราก็จะชวนท่องศัพท์กันจนสลบไปนะครับ พบกันช่วงกลางสัปดาห์แล้วก็สุดสัปดาห์นะครับ กับคำนี้ดี Sleepy ASMR ครับ ฝึกภาษาอังกฤษกันบนเตียงไปเลย ใครอยากหลับง่ายขึ้น แล้วก็อยากได้คำศัพท์ด้วยนะครับ มา นอนไม่หลับท่องศัพท์กันที่นี่ The Standard Podcast นะครับ ผมบิ๊กบุญวันนี้ไปก่อนครับ อย่าลืมเข้ามาสะสมศัพท์กันทุกวันวันละนิด ภาษาอังกฤษจะได้แข็งแรง สวัสดีครับ
The Standard Podcast, eye opening for your ears.